สวัสดีครับครูเบนซ์นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องกีฬาวอลเลย์บอล จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
สวัสดีครับครูเบนเองนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องกีฬาวอลเลย์บอลกันครับ วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ฝึกหัดเล่นได้ง่าย สร้างเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และในปัจจุบันยังถือเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งในประเทศไทยและในระดับนานาชาติครับ จุดกำเนิดของกีฬาวอลเลย์บอล กีฬาวอลเลย์บอลเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด โดยนายวิลเลียม จีมอร์แกน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการด้านพละศึกษาแห่งสมาคม วาย เอ็ม ซี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ลักษณะการเล่นวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลเป็นกีฬาประเภททีม แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ผู้เล่นฝ่ายละหกคน ต่อไปจะเป็นวิธีการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ เริ่มเล่นโดย ฝ่ายเสิร์ฟส่งลูกบอลให้ข้ามตาข่ายลงในสนาม ฝ่ายรับโต้กลับแต่ละฝ่ายเล่นลูกได้ไม่เกินสามครั้ง ซึ่งผู้เล่นหนึ่งคนเล่นลูกได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิดกติกาการแข่งขัน จะเสียคะแนนให้อีกฝ่ายทันทีครับ การแข่งขันจะแข่งขันกัน ยี่สิบห้า คะแนน แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายมีคะแนนเท่ากันที่ ยี่สิบสี่ คะแนน จะต้องทำคะแนนให้ห่างกัน สอง คะแนน จึงจะถือว่าเป็นฝ่ายชนะครับ โดยทั่วไปจะมีการแข่งขันใน สาม เกมหรือ ห้า เกม คือฝ่ายใดชนะ สอง ใน สาม เกมก่อน หรือ สาม ใน ห้า เกมก่อน ถือว่าเป็นฝ่ายชนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งการเล่นของผู้เล่นนะครับ ตำแหน่งจะประกอบไปด้วย หก ตำแหน่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ห้า และก็ตำแหน่งที่หก จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ต่อไปสนามจะมีความกว้างอยู่ที่ เก้า เมตร ความยาวของสนามอยู่ที่ สิบแปด เมตร จะมีอยู่สองแดน เรียกว่าแดนหน้าและก็แดนหลังนะครับ อุปกรณ์การเล่นวอลเลย์บอล ลูกวอลเลย์บอลจะมีทรงกลมทำด้วยหนังฟอกหรือหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้ เส้นรอบวงยาว หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เซนติเมตร หนัก สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กรัม แรงดันลม ศูนย์จุดสามศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสามสองห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรครับ ต่อไปจะเป็นตาข่าย ตาข่ายกว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ ความยาวของตาข่าย เก้าจุดห้าศูนย์ ถึง สิบ เมตรนะครับ ทำด้วยวัสดุสีดำ เป็นตาสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด สิบ เซนติเมตร สูงจากพื้นสำหรับประเภททีมชาย สองจุดสี่สาม เมตร สำหรับประเภททีมหญิง สูงจากพื้น สองจุดสองสี่ เมตร เสาอากาศ เสาอากาศจะเป็นแท่งกลมยืดหยุ่นได้ ยาว หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ มิลลิเมตร สำหรับวันนี้เด็กๆได้ความรู้เรื่องกีฬาวอลเลย์บอล ไว้คลิปหน้าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีครับ